บนะคะครูกินโปรตีนถึงนะคะ โปรตีนถึงนะคะ เนื้อครูแน่นมากเรียกว่าสาวสิบแปดก็สู้ครูไม่ได้นะคะ ดูกล้ามเนื้อขานะคะอยากให้ดูกล้ามเนื้อขาว่ามันมีกล้ามเนื้อขาจริง ๆนะคะ ที่ทำขึ้นมานะครูออกกำลังกายค่ะนะคะ ดูหน้าท้องนะคะ ดูหน้าท้อง หนึ่งปีที่ผ่านมาครูมาออกกำลังกายนะคะ ครูออกกำลังกายนะคะ ก็จะเห็นครูออกกำลังกายทุกวันด้วยนะ ตอนนี้เพราะว่าครูตั้งใจปีนี้สวยนะคะ ตั้งใจเป็นคนสวยมากๆนะคะ ไม่ใช่เป็นสวยน้อยๆนะคะ เมื่อก่อนปีที่แล้วคือสวยปกตินะคะ <laughs> สวยปกติ <laughs> ปีปีนี้จะสวยแบบไม่ เกินเกินพิเศษจริง ๆ ค่ะ พิเศษจริง ๆนะคะ ปีนี้จะสวยถวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยนะคะ พิเศษจริง ๆ นะคะนี่ นะคะ ใช่เริ่มจากออกกำลังกายนะคะ อยากเชิญชวนทุกคนมาออกกำลังกายด้วยกันนะคะ เพราะว่าการออกกำลังกายนี่คือทำให้ร่างกายเราแข็งแรงนะคะจำไว้ว่าเราจะทำงานอื่นใดได้ได้แบบไม่ไม่มีแบบจำกัดเลยนะคะ เพราะร่างกายเราแข็งแรง ร่างกายนะคะ ที่แข็งแรงเท่ากับเราพกเงินล้านล้านหลายหลายหลายล้าน